เดี๋ยวจะมาต่อ เย็บกุ้น เดี๋ยวจะเป็นช่วงอธิบายเพราะเดี๋ยวหลายคลิปแล้วแต่ ไม่รู้จะอธิบายยังไง นี่คือเป็นการเย็บกุ้นนะคะ เย็บกุ้นติดผ้า ให้ดูฝีมือ โค้ง นี่ก็เสร็จแล้ว ได้6อันแล้ว เอ้ย5อันที่6ทำไปนานแล้ว อย่างนี้ เย็บ จะมาอธิบายตัวนี้ คือเราก็ ทำให้มันแบบว่าโค้งโค้งนี่ก็คือถ้าเราไม่ถนัดเราก็ต้องใช้นี่นะ พอดีเหมือนกับว่าตัวเองทำเป็นแล้วก็เลย ไม่กัดเข็มกัดมัน อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กลับ เดี๋ยวกลับก็จะมาเป็น แบบนี้ กลับแล้วก็ ใช้กัดไว้ เข็มกัดแล้วก็กัดไว้ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ก็คือ มันจะ ตรงนี้จะเล็กหน่อย แต่ก็ไม่เล็กมากนะคะ ก็เอาให้มันเท่าๆผ้า แล้วก็มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็แล้วก็อย่างนี้มันจะสวยอะ่ะ มันก็คือมันใหญ่ แบบนี้ค่ะ ที่กัดเสร็จอย่างเงี้ย อุ้ย เข็ม เนี่ยค่ะ เริ่ม ถ้าเราเริ่มมันก็เริ่มฝั่งนี้ เพราะว่าเราต้องปิดตรงนี้ด้วย เราก็สอยจากตรงนี้ไป วนกลับมาตรงนี้ แล้วก็ค่อยเดินหน้าหรือถอยหลัง ให้มันรอบ มันก็จะสวยค่ะ ถ้าเราโชว์แบบว่า ตัวนี้ข้างนอก เพราะว่าเรากะระยะได้ เวลาเราโชว์ฝีมือในการสอยของเรา คือไม่ให้เห็นได้ อย่างเงี้ยค่ะ เข้าใจนะ ไม่รู้จะอธิบายว่าไง